ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีมิถุนของเรานะคะ ได้คำพยากรณ์นะคะ เป็นราศีที่2นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นั่นเองนะ โอเคค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ เห็น การเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ สิ้นสุดอย่างหนึ่ง เพื่อรอการเริ่มต้นอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นจากในไพ่เนาะ การสะท้อนของไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยนะคะเนาะเราบอกอะไรได้บ้าง บีบี้มองว่าอย่างนี้ค่ะ บางท่านที่เป็นชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีโอกาสที่ การทำงานเนี่ยมันมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นจุด สิ้นสุดบางอย่าง เช่น สิ้นสุดสัญญา แล้วคุณไม่ต่อสัญญากับเขา นะคะ คุณอาจจะไปเริ่ม คอนแทคกับที่อื่นนะคะ ไม่คุยกับเจ้าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนเองนะคะ อาจจะรู้สึกว่าแบบทำงานอยู่แล้วก็พอถึง step หนึ่งอาจจะได้รับ ข่าวที่อาจจะรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยดีนักนะคะ ในเรื่องราวของ สถานภาพการทำงานหรือใดๆก็ตามแต่นะคะ อันเนี้ยนะ เนื่องจากไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันเป็นไพ่ที่สะท้อนอย่างชัดเจนว่าเป็นการ สิ้นสุดบางอย่าง แต่ถามว่าการสิ้นสุดที่ว่าเนี้ยมันมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างรออยู่ด้วยไหมก็ถูกนะคะ คือมันอาจจะเป็นการสิ้นสุดอย่างที่บี้บอกไป คือถ้าบางคน นะคะ เป็นพนักงานแบบจ้างต่อสัญญากันอย่างเงี้ย บางคนก็คือมีอยู่2แบบเนาะ คือ1คุณไม่ต่อกับเขา กับ2เขาไม่ต่อกับเรานะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ทีนี้ถามว่าถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้เป็นพนักงานสัญญาจ้างนะ ยังทำงานในบริษัทอยู่ มีอะไรที่แบบว่ามันสะท้อนออกมาให้เห็นได้บ้างไหม ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ บี้มองว่า ในงานที่คุณทำอยู่อะค่ะ ในช่วงนี้มันอาจจะมีการที่ต้องขอแรงคนอื่น เข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องของงานที่ค่อนข้างจะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ มันอาจจะเจอปัญหาเจอบางอย่างที่อาจจะเป็นปัญหาที่แบบติดขัด หรือบางอย่างที่ทำมาก่อนหน้านี้อาจจะถูกสั่งเบรก สั่งยุติไว้ก่อน สั่งไว้ก่อนว่าพักก่อนนะโปรเจกต์นั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่นะคะ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีบางเรื่องบางราว ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแบบเฉพาะหน้าปุบปับฉับพลันอะแล้วมันต้องการความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในหน่วยของคุณ หรือทีมงานที่ทำด้วยกันอยู่ แล้วทุกคนต้องมาช่วยกันในเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหาจุดเนี้ยให้มันผ่านไปได้โดยเร็วที่สุดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นและปรากฏจากไพ่นะคะ ทีนี้ในขณะเดียวกันเองเนี่ย บางคนเองถ้ายังไม่ได้รับในเรื่องของงานเองนะคะ ยังไม่ได้มีสัญญาณงานที่สมัครไปหรืออะไรก็ตามทีเนี่ย ในไพ่ที่มันปรากฏคือณเวลานี้มันยังเป็นเวลาของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอยู่นะคะบี้มองว่าโอกาสมันจะเข้ามาแต่โอเคละมันอาจจะยังไม่ใช่ในรอบแบบว่าวันสองวันหรือว่าในรอบเร็วๆนี้นะคะ อาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะ มันถึงจะเริ่มในเรื่องของ วงจรชีวิตใหม่ของเราอะเหมือนเราอยู่จุดที่แบบมันนิ่งอยู่ใช่ไหมแล้วกว่ามันจะขึ้นไปเงี้ยอาจจะมี ใช้เวลานิดนึงกว่าที่จะ ขยับขับเคลื่อนตัวเองขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยในรอบของเดือนนี้สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้ประมาท ก็จะเป็นด้วยเรื่องของบางคนทำงานเนาะ อยู่ในแวดวงของการทำงานเนี่ย มันจะมีคือหนึ่งสูญเสียโอกาสบางอย่างที่เราคิดว่าเราควรที่จะได้รับแล้วเรากลายเป็นว่าเอ้าอยู่ๆไม่ได้ซะงั้นนะคะ2นะคะในรอบของการทำงานในรอบของเดือนกรกฎาคมเนี้ยมีโอกาสที่บางทีบางครั้งเองอะ บางคนนะคะอาจจะที่บางคนที่เป็นชาวราศีมิถุนเองเนี่ย อาจจะได้แบบได้ยินข่าวที่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะในเรื่องของ เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะหรือบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของ องค์กรที่เราทำงานอยู่ก็ดีนะคะซึ่ง ถามว่าคุณก็จำเป็นต้อง ขับเคลื่อนชีวิตตัวเองต่อนะคะก็อาจจะย้ายโฟกัสจากเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรืออะไรเงี้ยไปในเรื่องอื่นที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหวังมีกำลังใจคล่องตัวขึ้นมาหน่อยนะคะต้องบอกแบบนี้นะทีนี้ในเรื่องของ การเงินเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ฟังการงานดูแล้วแบบว่า อยากได้ฟังการเงินดีๆใช่ไหมบี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นยังเป็นอะไรที่โอเคอยู่นะเพราะว่าไพ่การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยค่ะนะคะ มีโอกาสนะคะของชาวราศีมิถุนเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยบางคนอาจจะได้โชคลาภ เล็กๆน้อยๆนะคะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆมาในขณะเดียวกันเนี่ย ทำอะไรไปด้วยความตั้งใจดีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับผลดีในเรื่องของตัวเงินกลับมา แบบน่าประทับใจนะคะต้องใช้คำนี้นะคือพูดง่ายๆว่า เราจะใช้คำว่าอะไรดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรเหรออย่างนั้นเหรอก็ไม่แปลกนะก็เหมือนกับว่าเขามองเห็นถึงความตั้งใจดีของคุณมันก็เลยออกมาเป็นผลที่เขาเรียกอะไรนะในเรื่องของตัวเงินหรืออะไรพวกนี้ค่ะมันก็เลยได้มาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบดีเนาะยังดีมีอันนี้ติดตัวมายังดีนะมีอันนี้ติดกระเป๋ามาเป็นเงินขวัญถุงให้กับเราอารมณ์ประมาณนี้นะคะในเดือนนี้สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้เพิ่มเติมอีกสำหรับชาวราศีมิถุนบางท่านเอง คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปด้วยเรื่องของการมู นะคะเรื่องของการแบบไปไหว้เขาว่าตรงนี้ดีตรงนี้ขอแล้วได้ก็อาจจะมีการอย่างเงี้ยค่ะไปตรงนั้นตรงนี้นะคะหรือบางคนเอง อาจจะมีการ ทำบุญนะคะนะเช่น มีการซื้อนิมนต์ใช้นิมนต์พูดผิดเช่านะเช่าเครื่องรางของขลังอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่าเอามาแล้วอยู่ใกล้ตัวอุ่นใจเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้นะคะฟีลเหมือนประมาณอย่างเงี้ยจะสังเกตเห็นได้เยอะหน่อยนะคะถ้าคุณไม่ได้ไปซื้อไม่ได้ไปหาก็มีโอกาสที่คุณอาจจะได้ใช้ตังค์เพื่อการเดินทาง แล้วก็ในทริปของการเดินทางนั่นเองเนี่ยก็จะมีการไปไหว้นะคะไปไหว้หรือไปแบบไปข้องเกี่ยวอะใดๆก็สักอย่างนึงมันจะต้องมีเหมือนไปข้องเกี่ยวไปอะไรเงี้ยกับสิ่งที่เป็นอะไรที่เรามีความเชื่อว่าเอ้ยจะช่วยหนุนนำในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภไปกับเรานะคะอันนี้คือสิ่งที่สังเกตเห็นแล้วก็ปรากฏจากในไพ่นะคะทีนี้ ความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคนโสดก่อนเนาะ บิบี้มองว่าบางคนที่มีคนเพิ่งเข้ามาคุยอะหรือว่าคุยมีคนมาคุยด้วยสักระยะหนึ่งอะ เดือนกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เหมือนคุณจะสัมผัสได้ว่าคนคนนั้นอะเหมือนจะมี การเงียบหายไป หรือ ทิ้งช่วงไม่ค่อยส่งข่าว นะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณคิดไม่ตกว่าเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์เหมือน feel ประมาณเนี้ยแล้วก็จะแบบว่า แล้วคือมันยังไงนะคะ feel ประมาณว่าคุณก็จะรู้สึก ไม่แน่ใจนิดนึงว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกในคราวนี้เนี่ยที่กำลังศึกษากันอยู่เนี่ย มันจะไปตรงไหนต่อ มันคืออะไรการหายหายเงียบๆคืออะไรกันแน่ไม่บอกกล่าวเลยนะคะเนาะก็ feel มันจะเป็นประมาณนี้คุณจะเริ่มรู้สึกคิดมากหน่อยกังวลหน่อยนะคะในจุดนี้นะแต่ถ้าแบบคุณโสดแบบสนิท 100% ก็ข้ามไปเนาะไม่เป็นไรถ้าเว้นแต่ว่ากรณีที่เป็นโสดแบบมีคนเริ่มคุยบ้างแล้วนะคะเริ่มคุยเริ่มเปิดใจคุยอะแล้วแบบก่อนหน้านี้มันก็ยังปกติดีอยู่นี่เดือนเนี้ย อาจจะเจอภาวะที่แบบอยู่ๆหายนะคะอยู่ๆหายไปอะไรเงี้ยนะคะไม่ส่งข่าวไม่อะไรนะคะทีนี้ คนมีคู่เองมองว่าแนวโน้มเป็นยังไงบิมี่มองว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ คน ที่เป็นชาวราศีมิถุนแล้วมีคู่เนี่ยนะคะคุณอาจจะเจอภาวะที่ได้มีการคิด พิจารณา อันเกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ คือเหมือนมานั่งวิเคราะห์เหมือนมานั่งคิดกับตัวเองว่าแบบ เอ๊ยยังไงดีนะคะมันในสิ่งที่เห็นจากไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีการแบบว่ามานั่งคุยกับคู่นะแต่เหมือนคุณจะรู้ว่าโอเคมันเกิดปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นแล้วแล้ว ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เดินมาร่วมกันทำมาร่วมกันนะคะในเรื่องของตัวเงินตัวเงินอะไรพวกนี้นะคะพวกเกี่ยวกับตัวเงินหรือทองอะไรพวกนี้นะคะที่แบบเราต้องแบบ มานั่งวิเคราะห์ว่าแบบเราจะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ยังไงนะคะบางเคสบางคนนะคะในเดือนนี้เองอ่ะมันจะเป็นเดือนที่บางคนเอง จะทบทวนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนต่อ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เห็นจากไพ่เนาะไม่ต้องเอาตัวเองมาผูกทุกเรื่องนะบอกก่อนนะอย่างที่บอกคือเราดูพยากรณ์องค์รวมกันไปบางอย่างมันอาจจะไปจิตเอาโดนคุณก็ได้บางอย่างมันอาจจะไปออกกับอีกคนนึงที่เป็นชาวราศีมิถุนก็ได้ฉะนั้น ฟังแล้วเลือกรับพลังงานไปนะคะเนาะก็บอกให้รู้เป็นแนวทางก่อนว่าไพ่มันสะท้อนออกมาแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยบางท่านเองอาจจะมีการ ซีเรียส คิด พินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนมากๆว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอายังไงต่อนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะทีนี้สุขภาพค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่อยากให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่านะอยากให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเช่นการไปทำอะไรบนที่สูงๆอ่ะแล้วกลัวว่ามันจะหล่นลงมานะคะระวังอะไรพวกนี้นิดนึงหรือบางคนเองระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดบริเวณศีรษะนะคะภาวะความดันโลหิตสูงนะคะที่อยากให้ เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้สักนิดหนึ่ง โอเคค่ะชาวราศีมิถุนค่ะบีบี้ส่งคำพยากรณ์ให้คุณครบทุกมิติแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการนำไปใช้ประกอบการดำเนินชีวิตในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างมีสตินะคะเดี๋ยวเรากลับมาในเบรกที่3ค่ะ